Gaming ด้วยพี่โอ
โอ้โน้ตบุ๊ก ASUS นะครับ ASUS
เออโน้ตบุ๊ก ASUS ตัว gaming เลยนะครับ
สามตัว อ่ะขอดูกล่องหน่อยครับ โชว์กล่องหน่อย
ซีรีส์เกมนะครับตัวนี้
ตั้งตั้งมองเห็น เออ เออ
นี่ ทียู เอฟ ที ยู เอฟ
ที ยู เอฟ อันด้านข้างหน่อยครับ
ที ยู เอฟ Gaming ครับผม
อ่าขอดูหน่อยรุ่นไหน เอฟ เอ็กซ์
เอฟ เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกแอล
ศูนย์หกแอล โอเคครับ
ตัวนี้ตัวนี้เป็น เอฟ เอ็กซ์ น่าจะเป็นที่ Intel ไหมเนี่ย Intel เว้ย
Intel นี่ครับอืมอ๋อ
นะ
ลองนี่ลองนี่เออไป เราทำการแกะดูก่อน ออนไลน์ไม่เกี่ยว รูดออกลงให้หมด นี่ครับเราจะมาแกะกล่องครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะบี
นี่วางนี่กล่องมันต้องเปิดนี่
กล่องสวยงาม
กล่องแกง
โอ้ มีอะไรบ้างไหมข้างในโอ้เจอ
เฮ้ยมันผ่าน นี่ได้ไงวะเนี่ย
นี่
โอ้ลายเส้นลายเส้นโด
ผ่านเอช อาร์ มาก่อนไหมเนี่ย
นี่ที่ตัวเครื่องออกก่อน
โอ้ราคาสองหมื่นแปดนะครับ
ตัวเครื่องมา
ตัวนี้รวม Windows สิบเอ็ดด้วย
นี่นี่นี่
ผ่าน เอชอาร์
อ่ะ
มาได้ไงวะเนี่ย
มีคู่มือเนาะ
ดูมือครับ
มีอะแดปเตอร์ไหม
ก่อน
ปกติคุณออฟต้อง
โอ้เดี๋ยวขอดูอะแดปเตอร์นะครับ กี่โวลต์กี่วัตต์ ยี่สิบโวลต์ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าแอมป์นะครับ เป็นแจ็ค เป็นแจ็คหัวเล็กแน่นอนเลย โอ้แจ็คหัวใหญ่ สาม ห้า ห้าจุดห้า
ไม่ใช่
สายแพร มีไว้ทำไว้เปลี่ยน
เดี๋ยวแค่เป็นฮาร์ดดิสก์เปล่าฮาร์ดดิสก์ธรรมดา
จากไหนสปีดเหรอ
ฮาร์ดดิสก์เอส
เปลี่ยน
เอส ดี ที่เป็น สองจุดห้า ป่ะ
ซื้อจากสปีด
น็อตน็อตน็อต
มีน็อตให้ด้วย
มา
โอเค อ่ะ
เอาลงก่อนครับอันนี้ลงก่อน
มีอะแดปเตอร์ออกมาเหรอ
มาจากไหนมาจากเชียงใหม่
นี่นี่ซีรีส์ gaming เลยเนี่ยตัวเนี้ย
อ่าพอไหมเนี่ย
เลย
โอ้ยวาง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 กับพื้นวางกับพื้นด้วย
นี่ครับ นี่ครับดูด้านข้างก่อน
อ่าเดี๋ยว
นี่นะมี
อ่า อ่านี่ดูข้างมีอะไร
เอ
เอ่ออันนี้แจ็คสามจุดแจ็คหูฟังนี่ Type C นะครับ ยู เอส บี
เอบีสาม
สองพอร์ต
สองพอร์ตครับ เอดีเอ็ม
นั่นเป็นสองหรือสาม
เอ
เอ บี สามครับ
สามนะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ
แล้วก็หัวแลน
หัวแลน แล้วก็ที่ชาร์จนะครับ อีกด้านหนึ่ง
อันหนึ่งครับด้านนี้ก็มีแค่
มี ยู เอส บีด้านเดียวเอง
ยู เอส บี อย่างเดียว
แล้วก็มี เอส ดี card ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับที่พัดความร้อน
วันนี้ระบายร้อน
ดูด้านล่าง
ติดสติกเกอร์นะครับผม
เนี่ย
โอเค นี่ด้านล่างนะครับ ระบายพัดลมพลาสติกใช่ไหม
พลาสติก
ขอดูตรงนี้หน่อย
มีตัวระบายความร้อน
อืมไฟความร้อนพัดลมสองตัว
อืม
โอเค วางอุ้ย สีดำ
เฮ้ยสวยอยู่นะเนี่ย
สวยนี่มีเขาเรียกโลโก้อะไร
โลโก้ gaming โน้ตบุ๊ก
โลโก้เกม มันรุ่น gaming
มันเป็นซีรีส์ของ gaming ของโน้ตบุ๊ก
นี่คุณโอเค
ของ ASUS
หันหน้าดิ
นี่ครับ
โอเคครับ อ่ะ เปิดเลยให้หน่อยครับ เปิดเลย อืมโอ้
นี่เห็นไหมมีปุ่มตรงนี้
นี่ครับ ไว้เริ่มสร้างเป็นเกมเลย
เล่นเกม
เอาไว้เล่นเกม
อืม
นี่จอนี่จอสิบสี่นิ้วนะครับนี่
ร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์
โอ้สติกเกอร์ติดให้อย่างดี
ร้อยสี่เฮิร์ตซ์เลยนะนี่ นี่ปุ่มอะไรวะ
เอ๊ะแสดงว่าเขาลง
ไม่ใช่ปุ่ม
ใช่ปุ่ม
มาแล้ว
พี่ว่าน่าเขาน่าจะลงมาแล้วนะ
ปุ่มเลย
อืม
อืม
สวยเนาะ
โอ้ย
อืม
Wi-Fi หกนะครับผม
ไฟหกครับ อันนี้
สวยอะพี่
ก็สวยดิก็สวยดิ
gaming ตัวซีรีส์ เอฟ หนึ่งห้า
นี่ไฟอลาลามเลยอะ
อืม
มีมีคีย์บอร์ด อาร์ จี บี ด้วยเนี่ย
วัยรุ่นวัยรุ่น
เอออ่ะลองเปิดสิ
ระบบ เสียง Dolby Surround
โอ้แสดงว่าเขาลงมาแล้ว
โอ้นี่ โอ้มีไฟครับ ไฟ ไฟ
ไม่รู้จะดูเครื่องไหน
ว้าว
ว้าวลงวินโดว์มาให้เรียบร้อยนะครับ
แน่นอน สุดยอด
อีกตัวหนึ่ง อ้าว ดับเฉยเลย
ไม่ไม่ไม่ นี่เกม
นี่ดูด้านข้างนะครับสียังสด
สุดยอด
ดูข้างนี้ครับ
ความสวยงาม
โอเคโชว์สเปคหน่อยครับ โชว์สเปคหน่อย เขาไม่ต้องดูเยอะ เดี๋ยวไปดูที่ช่อง ReviewOhHope
อืม
มีครบทุกอย่างแล้ว
อันนี้เป็น Gen สิบไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ห้า Gen สิบ
เอาไปเล่นเกม
ไอห้า Gen สิบ นะครับ
แรมแปด
แล้วอันนั้นอะไร
เอาไว้เล่นเกมไม่รู้นะ
แรมแปดกิกนะฮะ Windows สิบเอ็ด Pro ดู Device Manager หน่อย
พอร์ตอะไรอะ
ลอง test Windows สี่ เค แปด เค พี่ได้ไหม
ได้
อยาก test เสียงด้วย แล้วเราปิดเสียงไว้นะ
สายพิน
อืม
ปิดเสียงไว้อย่ามันจะมี โอ้นี่สี่คอแปด test นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ดูนะ
มันเหมือนพินข้างในเอาไว้
แล้วเอาออกมาทำไมอะ
โชว์
ต่อซาต้า
เออ โลจิ
อะไรของมันไม่รู้เนี่ย
โลจิ นั่นแหละ
แถมมาให้
ฮาร์ดดิส
สี่คอแปด thread นะครับ
หรือว่ายังไง
ฮาร์ดดิสอะ
โอเค ดู memory แปดกิกนะครับ เป็นอะไรครับ
มันแถมมามี อยู่ในกล่อง
memory แปดกิก โอเค แล้วก็ฮาร์ดดิสครับ
ฮาร์ดดิส
อันนี้เป็น
ฮาร์ดดิสก์แยกหรือเปล่าที่น้าบอกหรือเปล่า
อ๋ออันนี้เป็นมีแต่ไดซีอย่างเดียว
ใช่หรือเปล่า
โอ้ห้าร้อยสิบสอง
ฮาร์ดดิส
เป็นเอ็มทูใช่ไหม
เผื่ออยากจะเพิ่ม
เอ็มทูห้าหนึ่งสอง
เออเออเขาเก็บไว้
เอ็ม ทูห้าสิบสอง ซี พี จีพียู
เผื่ออยากจะเพิ่มไง
Intel แล้วก็มีการ์ดจอแยกนะ นี่
อันเป็น NVIDIA จี ที เอ็กซ์
หก หนึ่งหกห้า
ตัวไหนวะ
นี่ไง
อ๋อ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์
แล้วก็ตัวนี้เป็น Intel Intel ยู เอช ดี Graphics ธรรมดาครับ โอเคเรา test เว็บเบราว์เซอร์ให้หน่อยดิ ดู สี่ เค ไง สี่ เค test สี่ เค หน่อยเร็วเปล่า
ไม่ได้เอาไอ้นี่มา
ยู เอส บี เหรอ
อืม
โอ้ถ่ายตั้งแต่เปิดกล่องเลยเหรอ
ใช่ ระดับพี่เราเอา unbox เลย
เออถ่ายแต่เปิดกล่องเนี่ยเพราะกล่องมัน
เซลนะครับ อึ๊บ อื
อธิบายด้วยสิ
ม นี่คือการต่ออะแดปเตอร์กับสายไฟครับ ตอนนี้นี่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 อันนี้ต้องเอาออกนะครับ
มันก็มีสามรู
นี่
อืมใช่ปอก
อึ๊บนี่ไหมครับ มันปอกนะครับผม ปอก โอเค
ยูบีสองนะไปต่อ
ปอกปอก ต้องต้องเสียบต้องเสียบปลั๊กนะ
อ่ะต้องเสียบปลั๊กด้วยครับ
ต้องเสียบปลั๊กด้วย
อ๋อ อันนี้ปลั๊กของอะไรวะเนี่ย
โอ้ มี
มันก็เร็วตาม
อันนี้คือแอนตี้ไวรัสเหรอ
ไอ้นี่แหละ
ไม่ใช่ มันโฆษณาอะไรไม่รู้
อันนี้คืออะไรนะ
โอ้ ไม่ใช่ ใช่ แมคกาฟี่
ใช่ไหม
ใช่
ลบออก
แล้วต้องเอาตัวนี้ออก
ออก ออกออก
ลบออก
ออก ออก ออก
อืม
ตัวฟรี test เสียงฟรีนะครับ
YouTube ฟรี
YouTube มา test เสียงฟรี
นาเขาแถมเมาส์มาเปล่า
ไม่มีนะ
ไม่มีเมาส์เลย
ไม่มีนะ
หรอ
อืม
เอ้ยหรือเขาไม่ได้ให้มา
มีอ่ะ
เอา
ไม่ได้ให้มาหมายถึงเซลล์อ่ะไอ้ไอ้เนี่ยไม่ได้ให้มา
ไม่รู้สิ ไม่รู้สิ
ฟรีอะไรวะ
โอเค เราทำการทดสอบเสียงนะครับว่าเป็นไงบ้าง
เอ้าทำไมมันเป็นบลิงบลิงอ่ะมันไม่เป็น YouTube อ่ะ
ของสองเครื่องของสองเครื่อง
เป็นเป็น YouTube ก็ได้
ที่จะมาเอาลง
อันนี้นี่ต่อเปิดเข้า YouTube ไป
พอเวลานะพี่ลองบอกเขาอ่ะให้เปิด Word มาสักตัวหนึ่งมันจะมีเขียนอยู่ Microsoft Office Microsoft Word สองพันสี่สองพันเก้าสองพันเจ็ด
เปิดเสียงเลย อ่ะเสียงไปไหนอ่ะ นี่ก็เสียงตรงนี้
เออ
เราฟังเสียงกันนะ
เปิดเอา
อ่ะ full full screen ไปตั้งค่า ตั้งค่าเป็นอะไรเอ่ยรู้สึก
อะไรนะ
เดี๋ยวรีถ่ายรูปไว้ให้ละกันแล้วเดี๋ยวพี่ลองบอกเขาให้ลงตรงนี้ก็ได้
หาดูเหรอ ใช้ทุกตัว
เพราะว่านะไม่ทำมันจะมา
ไม่เสียงมัน
ไม่นะ
นี่ร้อยแล้วนะ
ไอตัวนั้นน่าถอดออกหมดแล้ว
เหรอ ไม่เสียงธรรมชาติใช่ไหม
ทุกทุกตัวเหรอ มันมีถอดปลั๊กเลยนะ
เหมือนกัน
ถอดปลั๊กไอตัวไมโครชิปใช่
เข้าแล้วเสียงอ่ะ
ไม่ได้เอามาให้
อืม
ไม่เป็นไรเรา เราไม่ได้เช็คของครบไม่ครบอยู่แล้ว
อันนี้ลงโปรแกรมพื้นฐานเลยเหรอนะ ฮะ
ของเขาเขาเวลาเขาซื้อเขาต้องเช็คของ คนรับต้องเช็ค เพราะว่าเขาตกลงกันใช่ไหม การซื้อการขายว่ามีอะไรบ้างเขาก็ต้องเช็คทางนู้น
อ๋อ เสียงนั่งซ้ายอยู่นี่หว่า
เราก็แค่ลง
ต้องนั่งต้องต้องอยู่ตรงเนี้ยถึงจะได้ยินว่ามันมีเสียงซ้ายซ้ายขวา
อันนี้เทสเสียงหรือมันนะ
ใช่ใช่สวน
เทสสวงเลย รีบพูดไปนะ
<laughs> ซ้ายขวาซ้ายขวา มีซับอยู่
ลำโพงมันอยู่ตรงนี้ไง เนี่ย
เออ
ลำโพงมันยาวไง
อืม
มันเป็นลำโพงยาว
จำลองจำลองเฉย
เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ
เอา
ขออนุญาตจอยเล็กๆเลยนะ
อยากได้จบเล็ก
เคยเคยเห็นนั่นแหละ
เราเน้นเดียวดีกว่าบี
จริงๆเขาอยากได้รุ่นเก่าที่นี่ด้วยแหละ
โอเค สวยงาม
เออ
สี มองเห็นไหมเนี่ย
เออ
มันจะเปลี่ยนสีค่อยเป็นสีนะครับ ค่อยเป็นสี
นี่นี่ฟังก์ชันคนนี้พี่โอเนี่ย นี่เรียกแบบคัดคลิปคน
อืม
นี่
เดี๋ยวมันไม่ค่อยเห็นอันนี้เอออันนี้ไหน
ไหนสี
เป็นสีใช่ไหม
อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแบบการกระพริบของมัน
อืม พริบน้อยพริบมาก
อืมนี่
อืม อืมกดฟังก์ชันกับอะไรนะ
ฟังก์ชันกับคีย์บอร์ดเนี่ย
เดี๋ยวเอาออกดิเอามือออกดิ จี้หน่อยจิ้มนี่กับอะไร
นี่
โอเค
อันนี้ อันนี้กระพริบ
อืม
อืมแล้วขึ้นกดขึ้นลงนี่
คือ มันจำเป็นไหมที่ต้องเอาแบบนี้หรือเพื่อความสวยงามไม่ใช่วะ
แล้วแล้วแต่แล้วแต่คุณชอบ <laughs> อันนี้ก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มแสงอันนี้ลดแสง
เหรอ แค่ลูกเล่นใช่ไหม อืม
ลดแสงก็ปิดเลย
เล่นไปเล่นมาก็คือบอกว่าไม่ไม่ work เลยเพราะว่าแสบตาเข้าตาทำให้ตายเล่นเวลาเล่นเกมเงี้ย
มันแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบเนาะ
แต่คุณชอบ ถ้า ไม่มีไฟก็จะ